ไหว้เจ้าที่ยังไงให้ปังให้ขายที่ดินได้ง่ายครับอาจารย์ซี
ง่ายๆเลยเรื่องเจ้าที่เนี่ยต้องอธิบายก่อนบางคนเชื่อบางคนก็ไม่เชื่อเนาะ
ใช่
แต่โดยทั่วไปคนไทยอ่ะถือคติที่ว่าเราไม่เบียดเบียนเราเอาความสบายใจเป็นหลักเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าไหว้แล้วดีอ่ะง่ายๆเลยเหมือนเราไปหาผู้ใหญ่เราก็ต้องมีของติดไม้ติดมือไปไหว้เจ้าที่ก็เช่นเดียวกันเราก็ต้องมีของติดไม้ติดมือง่ายๆก็ผลไม้5อย่างขนมของหวานอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่คนจะศรัทธาหรือตามกำลังทรัพย์การไหว้ก็ง่ายๆจุดธูป5ดอกทำไมเลข5 5เป็นเรื่องของธาตุทั้ง5เนาะเพราะฉะนั้นเจ้าที่เนี่ยหรืออะไรก็ตามแต่เป็นธาตุวิญญาณที่กว่าจะก่อเกิดอะไรเงี้ยเขาเชื่อว่ามาจากธาตุทั้ง5ที่เป็นต้นกำเนิดเพราะฉะนั้นเราเลยใช้เลข 5เป็นตัวแทนของเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็จุดธูปบอกกล่าวไปขอขมาลาโทษแล้วก็ขอไปในสิ่งที่เราต้องการให้ท่านบันดาลให้ช่วยเหลือตามนั้นเอง
เลขห้า สถิติที่ลูกศิษย์ไหว้ไปดีไหมครับ
ก็ดีนะก็เกิดการเปลี่ยนแปลงบางคนไม่เคยไหว้อย่างเงี้ยบางคนไหว้เฉพาะเทศกาลจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบแนะนำให้ไหว้เดือนละครั้งก็ดีขึ้นนะ
เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่พูดยากครับแต่ถ้าใครที่ทำจะรับรู้ด้วยตัวเองครับ
ใช่
ไม่จำเป็นต้องศรัทธาถึงแบบบ้าคลั่งแต่ลองดูครับบางครั้งอาจจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแบบไม่รู้ตัวก็ได้ลองดูนะฮะฮวงจุ้ยเป็นเรื่องง่ายเรื่องนี้ก็นับเหมือนกัน
อยากรู้ต้องพิสูจน์
ถูกต้องครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย